รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันก็จะเริ่มเปิดประเด็น นะครับสนามกอล์ฟเอาพายนะครับเอาที่ธรณีสงฆ์มาทำเป็นสนามกอล์ฟก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่จะมีการร้องเพื่อ ให้ ถอดถอนนายกอิงนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการจัดทำหมู่บ้านจัดสรรอะไรต่างๆคนตรงคนจีนอีกผมทราบมาโอ้แม่งบานอ่ะ งานนี้ผมว่าแม่งเหนื่อยอ่ะเต็มไปหมดอ่ะ นะศัตรูทางการเมืองไม่รวมถึงพี่ศรีสุวรรณของผมอ่ะพี่ศรีสุวรรณนะครับนะร้องไปเงินติดรั้วไปร้องไปเงินติดรั้วไปพี่ศรีผมยังอยู่นะครับยังไม่ตาย นะศรี never die ก็เตรียมมาแล้วครับยังไม่รวมไอ้พวกนักร้องกระจอกงอกง่อยตามภูธรอีกหลายหลายรายครับนักร้องตาม TikTok ครับวันๆดูข่าวเสร็จก็ตัดข่าวไปยื่น หาแสงไปรายวันอีกจะมากันบานครับ บานแล้วครับนักร้องพวกตามต่างจังหวัดเนี่ยกระจอกงอกง่อยแถวบ้านนอกหลายคนก็จะมากันนะครับมากันเดิน เดินพาเหรดนะครับ รับรองไม่ต้องห่วงนะครับ นะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้พักครับขอให้สบายใจได้ นะผมดูนะแค่แต่งตั้งรัฐบาลไอ้แต่งตั้งครมที่แม่งครับอะไรอ่ะผมไม่รู้สองอาทิตย์จะจบหรือเปล่า นะครับนะโดยเฉพาะการแต่งตั้งชาดาชัยเศรษฐ์ นะสันติพร้อมพัฒน์ ผู้กองธรรมนัสหรือฉายาที่พี่น้องในวงการอ่าอ่าอ่าวงการการเมืองก็เรียกว่าพี่แป้ง นะพี่แป้งมันคือแป้ง มันคือแป้ง นะครับหรือพี่เชหรือพี่ชาดาครับนักเลงเรียกพ่อนะครับนะครับผู้อ่านักเลงเรียกพ่อพี่ชาดานะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าการจะแต่งตั้งพี่ชาดานะหรือพี่แป้ง นะครับหรือพี่สันตินะครับอ่าหรือว่าพวกอ่านักประท้วงอะไรต่างๆนะอ่านะครับนะครับหลายๆคนเนี่ยล้วนแต่มีแผลเป็นแผลเรื้อรังเต็มไปหมดอ่ะ เปิดขึ้นมาในขี้โกงขี้กากเต็มตัวเลยแต่ละคนรักษาหายยังไม่รู้ นะจะมีตำหนินะผิดกฎหมายผิดจริยธรรมไหมซื่อสัตย์สุจริตไหมผมว่าแม่งบาน นะครับบานเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับติดตามมาต่อไปนะครับว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะอยู่ได้กี่เดือน ผมว่านะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องต้องเคลมเร็วเข้ามาปุ๊บแจกเงินปั๊บเนี่ยเนี่ยพอเป็นนายกรัฐมนตรีปุ๊บก็อนุมัติเลยครับเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยนะครับอ่าเอามาแจกเลยครับคนละหมื่นสองหมื่นแล้วก็ดูทำโพลแล้วก็เดินสายหาเสียงแบบเศรษฐาเนี่ยจัดทำอีเวนต์ถ่ายรูปนะประมาณสักหกเดือนปีเนี่ยผมว่ายุบสภาดีกว่า เพราะว่ากระทรวงสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่กับพรรคเพื่อไทยเลยนะครับกระทรวงมหาดไทยก็อยู่กับภูมิใจไทยกระทรวงเกษตรก็แทนที่จะทำผลงานก็ไปอยู่กับพลังประชารัฐกระทรวงทรัพยากรก็ไปอยู่กับประชาธิปัตย์แนวโน้มนะครับนะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันแทบจะไม่มีกระทรวงสำคัญเลยนะครับเหลือแต่กระทรวงการคลังอะไรต่ออะไรต่างๆที่มันดูแล้วไม่ work กระทรวงศึกษาก็ไปอยู่กับภูมิใจไทย นะเท่ากับว่า พรรคเพื่อไทยนี่ไม่มีหายได้เป็นแต่นายกนะ แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยนะเขาน่าจะ มาเร็วแล้วก็ไปเร็วก็คือแจกเงินแจกอะไรต่างๆแล้วก็ดูผลสำรวจที่ดีไหมถ้าดีปุ๊บก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับนะไม่น่าจะหกเดือนปีอะไรเต็มที่ไม่เกินสองปีจะไปอยู่ไปทำไมนานๆ นะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้พรรคเพื่อไทยก็เป็นไงกระทรวงสำคัญแทบไม่มีอะไรเหลือเลย ไปหมดมหาดไทยก็อยู่อนุทิน นะเกษตรก็อยู่กับ ธรรมนัสนะครับหมดก็ไม่มีอะไรเลยอะ กระทรวงสำคัญนะอะไรต่างๆที่จะเพราะว่าเพื่อไทยต้องไปหาเสียงกับคนจนนะครับคนจนๆเนี่ยเขาจะเลือกเพื่อไทยคนจะจนๆแก่ๆคนไหนต้องพึ่งพาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะไปเลือกเพื่อไทยแต่ว่าสมัยหน้าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกหรือเปล่า เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยหาเสียงแล้วไม่ทำตามคำพูดเมื่อเช้าดูข่าวภูมิธรรมบอกอะไรหาเสียงไว้จะทำตามคำพูด นะผมก็ไม่เชื่อคำพูดอาภูมิธรรมหรอกครับผมว่าคำพูดของพวกคุณเนี่ยนะถ้าถามผมเนี่ยผมว่าเหมือนคนโกหกเพราะว่าคุณบอกเข้ามาทันทีทันทีผมไม่เห็นทำอะไรทันทีที่ผ่านมาแล้วปีเนี่ย เปลี่ยนนายกไปหนึ่งคนแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณพูดไว้คุณก็ยังไม่ทำเลย ผมก็มีหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงคอยติดตาม นโยบายของคุณที่หาเสียงไว้ยังไม่ทำอะไรเลยมีแต่น้ำลาย น้ำลายนี่แม่งทุกวันเลยครับทันทีทันทีเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อเดินตลอดนะครับเดินหน้า แต่มันไม่มีผลงาน ค่าไฟก็แพงน้ำมันก็แพงค่าแรงก็ถูกนะไปโกหกประชาชนบอกจะขึ้นค่าแรงเท่านั้นเท่านี้ถึงเวลาแม่ก็ทำไม่ได้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทแม่ก็ทำไม่ได้ปราบยาเสพติดก็ทำไม่ได้บ่อนการพนันซ่อง ค้าของเถื่อนนะ กินดีอยู่ดีแม่ก็ไม่ได้ตอนนี้ไม่มีจะกินไม่มีจะอยู่นะครับบอกว่าเราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกันแม่งก็กลายเป็นหนีไฟแนนซ์ไปด้วยกันนะครับทุกวันนี้แม่งทำหาอะไรไม่ได้สักอย่าง อะไรที่กูพูดนะแม่งไม่เป็นความจริงช่วยอธิบายด้วยช่วยทำให้เห็นสักอย่างที่มึงทำอะไรได้บ้าง นะโฆษณาหาเสียงจะแจกเป็นเงินดิจิตอลแม่งก็ทำไม่ได้ นะครับนะตอนนี้แม่งเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะจะเปลี่ยนเป็นแจกเป็นอะไรอย่างอื่นอีกแล้วจะเปลี่ยนเป็นแจกเป็นเป็นนั่นเป็นนี่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่านะอะไรต่างๆที่ นะครับที่เคยหาเสียงไว้เนี่ยมึงทำอะไรไม่ได้สักอย่างเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับนะฮะว่าช่วยติดตามนโยบายของเขาว่าสิ่งที่เขาพูดไว้เคยทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับนะก็ติดตามกันนะครับ นะครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตุลาการของศาลแห่งหนึ่งไปงานเสวนาเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนดันเรื่องเยอะแยะที่ต้องพูดมีไม่พูดดันไปพูดถึงเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล บอกว่าพรรคก้าวไกลต้องขอบคุณผม นะนะวันแรกนะร้องไห้วันต่อมาหัวเราะ นะแล้วก็บอกว่ายักไหล่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นไงฮะแล้วก็ นะเอ่อตอนยังไม่ยุบพรรคไม่มีเงินเลยครับ พอยุบพรรคปุ๊บเป็นไงสองวันได้เงินยี่สิบล้านสามสิบล้านนะมีเงินมีทองขึ้นมาเนี่ยต้องขอบคุณนะนะบอกว่าเดือดร้อนเดือดร้อนอะไรนะครับตั้งพรรครอไปแล้วแล้วก็ไปเสียบแล้วก็เปิดรับบริจาคนะครับนะแล้วก็พูดไปหัวเราะไปผมก็อยากจะกราบเรียนนะครับท่านตุลาการนะครับด้วยความเคารพนะครับว่าท่านเป็นตุลาการ นะการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคดีที่ท่านตัดสินเนี่ยโดยทั่วไปเมื่อท่านตัดสินแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้พิพากษาตุลาการอย่างเพื่อนผมก็อยู่ศาลฎีกาเนี่ยก็คุยกันเมื่อวานเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเมื่อตัดสินแล้วเขาจะไม่มาพูดถึงคดีที่เขาตัดสิน นะ นะเขาจะไม่พูดคดีที่เขาตัดสินนะครับคือคือถ้าถ้าตัดสินไปแล้วก็คือจบเลยจะไม่พูดถึงคดีที่ตัดสินอันนี้คือคือสิ่งที่ผมจะกราบเรียนให้ไม่มีใครหรอกครับตัดสินคดีแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ไอ้นี่สมควรติดคุกแล้วไอ้นี่สมควรแพ้ไอ้นี่สมน้ำหน้าไปแล้วอืมนะนะยุบพรรคไปแล้วก็สมควรแล้วนะไอ้นี่กับยุบยุบพรรคแล้วรวย นะครับนะยุบพรรคแล้วรวยนะไม่เดือดร้อนหรอกยุบยุบไปเถอะไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นครับการกระทำแบบนั้นมันอาจจะทำให้คู่ความเขามองว่าท่านไม่เป็นกลาง ในขณะตัดสินหรือมีอคติในขณะที่ท่านเป็นตุลาการก่อนที่ตัดสินเนี่ยท่านอาจจะไม่ชอบพรรคก้าวไกลหรือเปล่ามันมันทำให้ถูกติฉินนินทาได้ นะนะจริยธรรมเนี่ยของตุลาการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรมศาลปกครองอ่าศาลทหาร อ่าแล้วก็ศาลอะไรเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญผมว่ามันคล้ายๆกันนะเรื่องการดำรงตน การพูดการจาการแสดงความคิดเห็นต้องระมัดระวังนะอย่างศาลยุติธรรมเนี่ยเขายังมีหนังสือเวียนเลยครับว่าตุลาการต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นจะได้รับเชิญไปบรรยายที่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะและก่อนจะไปบรรยายก็ต้องขออนุญาต ต้องไปบรรยายแบบสถานที่ราชการอะไรนี้ได้แต่จะไปบรรยายให้เอกชนเนี่ยไม่ได้ ยกเว้นสอนหนังสือตามมหาลัยอย่างเพื่อนผมเนี่ยเป็นผู้ศึกษาสาธิการเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเรื่องการครองตนนี่สำคัญการพูดการจาเนี่ยคดีตัดสินไปแล้วจบ ผมทำคดีเนี่ย คดีนักการเมืองศาลฎีกาตัดสินเนี่ยบางทีเนี่ยองค์คณะบางคนเรารู้จักเรายังไม่กล้าไปถามเลยเฮ้ยเพื่อนเอ๊ะทำไมตัดสินให้ลูกความเราติดคุกวะเอ๊ะทำไมตัดสินให้ลูกความเรายกฟ้องไม่กล้านะครับเจอหน้ายังไม่กล้าคุยเรื่องเรื่องคดีที่เขาตัดสินไปแล้วเลยครับ นะครับเนี่ยผมมีเพื่อนอยู่ศาลฎีกาเนี่ยเหตุที่มีก็เพราะอะไรเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันมาอายุหกสิบกว่าแล้วเพื่อนก็อยู่ศาลฎีกายังไม่เคยคุยนะเฮ้ยเรื่องนี้เอ่อนายทำไมตัดสินแบบนั้นไม่มีครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องที่ตัดสินไปแล้วเพราะฉะนั้น ที่มีข่าวตุลาการท่านหนึ่งเนี่ยไปพูดเยาะเย้ยเหยียดหยามเสียดสีพรรคก้าวไกลเนี่ยด้วยความเคารพผมมองว่าแม่งไม่ถูกต้อง นะถ้าเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยต้องโดนตั้งคณะกรรมการ สอบสวนเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมดีไม่ดีก็อาจจะโดนตักเตือน ลดขั้นเงินเดือนหรืออาจจะโดนให้ออกได้นะครับเพราะว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์ นะครับของตุลาการนะครับว่านะต้องมีใจเป็นกลางปราศจากปราศจากอคติ นะถ้าเกิดคุณมีความคิดอย่างนี้แสดงว่าก่อนตัดสินเนี่ยแสดงว่าคุณก็ไม่ชอบก้าวไกลหรือเปล่ามันอาจจะถูกมองไปแบบนั้นได้นะฝากไว้นะครับว่าถ้าเราจะเป็นตุลาการเนี่ยใจต้องนิ่งเป็นกลางปราศจากอคติแต่ถ้าเราเป็นคนวอกแวกออกมาเป็นแบบผมครับมาเป็นนักวิจารณ์เป็น commentator เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นทนายความก็ได้เป็นอะไรก็ได้หรือลงสมัครสสเลยครับ นะเราไม่ควรจะเป็นตุลาการ นะอย่างที่คุณวิโรจน์บอกเนี่ยอายุก็เยอะแล้ว นะฟังคำแนะนำจากคุณวิโรจน์นะแล้วก็เอาไปปรับปรุงตัวนะการพูดการจาต้องระมัดระวังหน่อยจะไปเยาะเย้ยจะไปถากถางไปเสียดสีเขาไม่มีใครเขาอยากโดนยุบพรรคหรอกแบบคุณโรมพูดอ่ะพรรคการเมืองเขากว่าจะตั้งกว่าจะอะไรมาไม่มีใครเขาอยากโดนยุบเพราะมันมีคนที่เขาได้รับความเสียหายถึงขนาดต้องร้องไห้อย่างพิธาเนี่ย นะเขาต้องร้องไห้เพราะอะไรชัยธวัฒน์เนี่ยเพราะอะไรเขาตั้งใจมาเล่นการเมืองแล้วโดนยุบพรรคเขาโดนตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาสิบปีเขาเสียใจคุณไปตัดสินยุบพรรคเขาตัดสินทางการเมืองเสร็จ นะแล้วคุณก็ไปเอ่อเอ่อไปไปไปแสดงความคิดเห็นในงาน ถึงแม้จะไม่ใช่ในฐานะ อ่าเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ตามแต่คุณไปเป็นวิทยากรก็เชิญไปเนี่ยคุณก็ต้องสำรวมหน่อยนะและไอ้คนข้างๆที่นั่งอยู่เนี่ยไปด้วยกันทั้งหลายคนนะไม่ห้ามไม่ปรามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะเราก็ควรจะห้ามปรามนะท่านครับท่านครับมันไม่เหมาะสมนะครับท่านท่านน่าจะคุยเรื่องสิทธิเสรีภาพนะเพราะประเด็นที่เขามาเขาเชิญมาเนี่ยเรื่องสิทธิเสรีภาพแต่ดัน ไปคุยเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลเพื่ออะไรอ่ะแสดงว่าในใจลึกๆท่านคิดว่าท่านไม่ชอบก้าวไกลท่านอยากจะอยากจะ ยุบเข้ามาตั้งนานแล้วอ่าใช่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนพี่เดก็เลยนำมาฝากนะครับนะ นะ อืมนะครับนะก็เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็แสดงความคิดเห็นในทางลบ ผมอยากจะรู้นะครับว่าทางศาลของท่านเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนไหม นะจะมีการลงโทษทางจริยธรรมไหมหรือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพท่านอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นได้ไหมงั้นต่อไปพอตัดสินคดีเสร็จก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยครับ ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลต่อไปก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้สัมภาษณ์เลยทำไมผมตัดสินอย่างนั้นนี้เอาอย่างนั้นเลยไหม นะไม่มีใครเขาทำในโลกนี้ครับตัดสินเสร็จก็เดินจากไปมันจบแล้วหมดหน้าที่ท่าน ท่านไม่มีหน้าที่จะมาแถลงข่าววิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่ง นะคณะกรรมการปปชเนี่ยปปชจังหวัดเนี่ย นะศาลคดีทุจริตนะครับผมเคยฟ้องปปชจังหวัดนะเขายังบอกเลยครับคุณไม่มีหน้าที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะ เนี่ยปปชจังหวัดสมมติว่าคุณกรรมการปปชเขาชี้มูลเสร็จแล้วปปชจังหวัดเนี่ยศาลทุจริตนะตัดสินมาแล้วนะครับผมทำคดีนะครับเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย ศาลอาญาทุจริตภาคสี่ตัดสินนะครับว่าผอปปชเนี่ย นะครับปปชจังหวัดไม่มีหน้าที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะเพราะในการตั้งโต๊ะแถลงข่าวคุณก็โดนฟ้องแหละหมิ่นประมาทได้ซึ่งผมเองก็ฟ้องปปช จังหวัดหนึ่งไปแล้วทางภาคอีสานมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยบอกว่าลูกความผมเนี่ยนายกเทศมนตรีทำแบบนั้นแบบนี้ผิดกฎหมายไม่ได้นะโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะ มันไม่ใช่หน้าที่นะครับ ศาลอาญาทุจริตเนี่ยตัดสินนะครับว่าปปชจังหวัดก็มีหน้าที่ไต่สวนไปใครผิดใครถูกก็ว่าไปแล้วก็ส่งให้คณะกรรมการปปชชุดใหญ่เก้าคนไม่มีหน้าที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายนะระวังอันนี้ก็ฝากด้วย นะเดี๋ยวจะหาว่าไปเตือนนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับพรุ่งนี้นะครับบ่ายสองนะครับบ่ายสองผมมีอ่านะครับพาลูกความนะครับ นะอ่านะครับพาลูกความซึ่งเป็นเอเจนซี่โฆษณาเนี่ย ไปฟ้องอาจารย์ฮวงจุ้ยชื่อดังที่ออกทีวีบ่อยๆและหลายช่องนะครับพรุ่งนี้ นะลูกความผมจะเปิดเผยเลยครับว่าเขาจะฟ้องใครครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการ